เขา เอฟ ซี เขาพยายามยุให้แม่กับลูกทะเลาะกันนะ <coughs> เขาก็พยายามอยู่นั่นแหละ ใจกับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกลูก สิ่งที่เขาอยากทำอ่ะ สิ่งที่เขาอยากทำใช่ไหม คือ ฝั่ง เอฟ ซี ทางโน้นน่ะ เขาอยากให้ เขาอยากให้น้องอ่ะ เขาอยากให้น้องอ่ะ มามาด่ามาด่าอีเลดี้ เสียมาด่า เอฟ ซี คนที่ไปแบบ ด่าแม่ของลูกอะไรประมาณนั้นน่ะ นั่นแหละนี่คือสิ่ง คือสิ่งที่เขาต้องการ นะฮะ ซึ่ง ซึ่ง ลูกชายเฮ้าน่ะ ลูกชายเราอ่ะเขาทันเกมอยู่แล้วเขารู้ว่า เขารู้ว่าแม่เขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขา เขาบอกว่านั่งแบบว่านั่นไหนล่ะ คือคือลูกเขาหัวว่าอีหยังมันเป็นจังไดเสียนะ ลูกชายเขารู้อ่ะลูกชายเขาไม่ได้แบบ ลูกชายเขาไม่เป็นคนโง่เนาะ ลูกชายเขาไม่ได้เป็นคนบ้า พวกทางนั้น พวกทางนั้นอ่ะมันมันจะเป็น feel แบบ มันจะเป็น feel แบบว่า มันได้ใจเพราะว่า เพราะว่าย่ายอัน ยายนอเนี่ยไปเข้าทางพวกมันพอดีไง ไปเข้าทางพวกมันพอดี เข้าทางพอดี อืมสาวแคมบอกว่า มาลีเขาทำมานานแล้วเขาบ่สนใจ เขารวยมาตรฐานแรงงานเขาพอแล้วว่าสั้น บ่ฝ่าวหาคือลูกไส้เฮ้าดอกว่าสั้น เฮ็ดมาโดนก็บ่ได้บันรวยศาสตร์ดอกเอ้ยก็หัวแต่มารวยย้อนเขานั่นล่ะ หัวแต่มารวยย้อนลูกไส้กูนี่ล่ะ หือ หัวแต่มารวยย้อนลูกไส้กูจ้า สมัยก่อนตอนที่ไม่มีลูกชายน่ะ ปิดฤดูกับบ่มีเงินหมุน เออ เงินกอกเงินเก็บสิมีหยังใส่หลายแด่ มีก็มีธรรมดานี่แหละไม่ได้ไปมีโอ้ยจิรวยซูมื้อนี้รวยย้อนแผลค่ะรวยย้อนลูกชายกูค่ะ หาว่าอะไร แล้วชายชายชายไม่หามึงคิดว่ามันสิว่าเบิดปี ก็เบิดตัว ใส่เก่งบ่ปานนั้น หาได้เป็นร้อยล้านได้คือเขาก็บ่ได้ตัว เออได้แต่นี่ กูก็ไม่ได้สนใจความรวยของมึงจ้า กูนั่งอยู่ตรงนี้กูก็มีกินมีแดกค่ะแล้วกูก็จะด่ามึงไปจนกว่ามึงจะจมไปจากมัน จมไปจากวงการนี้ค่ะ เขาเมียงมาจมกูอีด่ามึงอยู่ที่ละ เออ กูชีวิตกูก็บ่ได้ยากคือกันจ้ากูมีเวลาด่าจ้า เนาะ กูก็ไม่ได้สนความรวยมึงจ้า ขันว่ารวยแล้วก็อย่าเฮ็ดแม่งานน่ะเวียกการ งานน่ะอย่าเฮ็ดแม่นั่งอยู่ซื่อๆนั่น เออนั่งอยู่ซื่อเลี้ยงผู้ชายนั่น มันสิเฮ็ดบ่มันก็บ่เฮ็ดดอกเฮ้ย ตังค์สิเบิดไปเลยแต่ละมือแต่ละมือแต่ละมือ แล้วก็ได้ขายสมบัติ ออกกินตัว พอคาเฟ่ที่อุดรปิดจริงๆเหรอปิดจริงค่ะ เห็นว่ามีปัญหาเรื่องหม่องจอดรถยังเลยมั้ง เออ ศาลบัวใหญ่บ้านแม่ส้มนะ ใช่ไหมแม่ <laughs> สวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะแม่ เวลามันไปขึ้นศาล เอาคลิปที่มันด่าประยุทธ์ไปให้ศาลดูด้วยนะ อืมอีเข็มมันอยู่ ใกล้บ้านแม่ส้มเหรอ ทำไมมันพูดถึงศาลบัวใหญ่ ก็จะอยู่ใกล้แม่ตัว สวัสดีผอเห็นเมื่อเออเห็นเมื่อวานผมไปกับลูกสาว น้องเบลล่าหน้าผากเหมือนผอโตขึ้นน้องสวยแน่ๆ สวัสดีผอเห็นเมื่อวานผอไปกับลูกสาว เออน้องเบลล่า หน้าผากสวยเหมือนผอโตขึ้นน้องสวยขอบคุณค่ะ หน้าผากก็คือกันนี่ล่ะ เธอคือกัน เธอสวยค่ะเธอเงินล้านเนาะ <laughs> อืม ตอนนี้นางเลยปั่นกลับไงอืม ข่อยบ่อยากให้ ตาจ้อย ตัดคลิปที่ยายนอนด่า เอฟ ซี มาลงแหม พอมันจะกลายเป็นด่า เอฟ ซี ผลิตซ้ำ อ๋อ กะ กะเขากับบ่ค่อยเล่นเล่าปันไดดอกแม่ ดูดูแล้วก็ไม่ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะ ข่อยเพิ่งออก จากคลิปเจ้าอยู่บ้านฟ้า เรื่องสิขายที่ รอศาลสั่ง ใช่ไหมแม่ เออใช่นางเล่าให้ฟังตอนตาจ้อยมาอยู่ใหม่ๆว่า มีตาจ้อยเข้ามาทุกอย่างดีขึ้นมากเรื่องเงิน ไอ้กับมันหมูแต่มันรวยหย่อนหัวเก่าเฮ้อ ลำพังเจ้าของเฮ็ดเองโว้ยมันผุ่นเก่งเป็นเจ้าโควิดผุ่น สาว รวยอยู่ใส่ เบิ่งผู้จัดการมันตะกี้มีหยัง โอ้ยบ้านที่ไปทุ่งมุนเนี่ย พอตาช่อยพอตาจ้อยพาไป เฮ็ดพาทำถึงมีอยู่มีกิน รวมถึงพี่มันด้วยใช่ ถนนแคบมากๆค่ะน้องเลดี้ <laughs> เห็นตาจ้อยบอก คาเฟ่เก็บไว้เป็นที่สังสรรค์ความคิดดีมากอืม เนาะ แต่ถนนเส้นนั้นน่ะมันเป็นถนนเส้นท็อปในตัวเมืองรถมันติดอยู่แล้วแล้วถนนน่ะมันก็แคบ เพราะฉะนั้นปัญหารถติดมีอยู่แล้ว วันนี้ตาจ้อยไลพูด เอ่อใครด่า เอฟ ซี ไม่มีวันเจริญถูกใจแม่ยกอเลิศ เดี๋ยวพอออกไปหาตัดท่อนนั้นมาก่อน มีใครตัดท่อนนั้นให้แน่ <laughs> วันนี้ตาจ้อยพูดว่าใครด่า เอฟ ซี ไม่มีวันเจริญอเลิศ แม่ ไลฟ์นั้นน่ะในบ้านฟ้าหรือว่าไลฟ์ต่อต่อ บ้านฟ้าเท่าไหร่ต่อต่อ ลูกชายว่า ขายบ้านยโสยี่สิบห้าล้านบ่จ้าถูกต้องค่ะ ต่อต่อโอ้ยต่อต่อ ต้องไปหาคลิปก่อนบัดนี้ ถ้าอะไรต่อต่อต้องไปหาคลิป <laughs> อืม เพราะมัน มันนี่กันมันจะยุ่งยากอยู่กับอันขอบพวก สวัสดีจ้าบอคิดถึงนะขอบคุณค่ะแม่ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ ดีจ้าผอมานานหรือยังคะไม่แจ้งเตือนเลยสิบสามนาทีแล้วจ้า พอผอว่าช่วงนี้ตาจ้อยหลุดโฟกัสเรื่องงานไหม พอโดนติชมแล้วงานเมื่อวานออกมาดี ก็ไม่หลุดนะนางก็อุ้ยแม่ ตาจ้อยเป็นคนที่โฟกัสงานแบบซีเรียสมากฉันจะบอกเลยนางเป็นคนที่ซีเรียสกับงาน นางจะให้งานออกมาแบบออกมาแบบดี นางสิบอกให้ เอียงผิดพลาดเลยนางเป็นคนที่ซีเรียสกับงานมาก กินอ่างอีกแล้ว แม่โดนๆที่ได้กินก็ให้อ่างเนี่ยโถ <laughs> โอ้ยโดนๆก็สิได้กินก็เขาก็ให้อ่างเนี่ยเถอะ อืม สวัสดีตอนดึกสวัสดีค่ะ ตอนนี้สินค้าขายดีมากหนึ่งแถมหนึ่งแถมหนึ่ง สวยและรวยมากแถมเลยอ่ะพอโอ้โห แถมแล้วแถมอีกเนาะ นั่งกินผลไม้เหมือนกันพุทรามาจากจีนของไทยไม่มี พุทราก็อร่อยแม่ สิจะด้วยแต่จังไหนแนวอยู่แนวกินน้ำเอฟซี วันนี้ไลฟ์สี่ชั่วโมงเลย จัดไป สี่ชั่วโมงไปเลยเอามันสอดแจง เอาสอดแจงหมดแม่ สอดแจงเลย สิย่านหยังสอดแจง <laughs> งานตาจ้อยแม่ไปดูจนถึงตีสามสนุกมากเลิศ สงสารอยู่เพราะน่าจะหัวหมุนเรื่องจัดการเวทีต่างๆยังไม่ลงตัว ตาจ้อยโฟกัสงานทุกเรื่องแถมขยันไลฟ์หาเงินทุกนาทีใช่นาง ไลฟ์หาเงินตลอด สวัสดีผอแม่กดไลค์ให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะแม่ผอสงสารมือกองจวดต่อกันหลายเพลงจนตะคริวกิน กาดพอออกบอกแล้วว่าดนตรีคือ ห้าชั่วโมงก็คือแบบดนตรีรัว รัวมากมันจะหยุดช่วง เอ่อช่วงช่วงเอ่อตลก ช่วงตลกเนี่ยเมื่อก่อนถึงสิได้พักแน่ นอกนั่นก็คือ จวดห้าชั่วโมงเลยอ่ะ คือ มันมันมันบ่ได้คือแบบหมอลำหรือลำเรื่องต่อกันเรื่องนี้แบบ คือโชว์ของลูกชายก็คือเป็น ในแนวคอนเสิร์ตก็คือมันเพลงเพลงตลอดเต้นตลอด ก็ยังถึงบอกว่าป๊าดมือกองนักดนตรีเนี่ยแบบ เลิศอะ เลิศ เพราะแบบโอ้โหเยอะจริงคือเล่นตลอดอะห้าชั่วโมงอะ ทำอะไรครับอยู่กับผัวเหรอ ขอบล็อกนะจ๊ะ เออ แต่จ้อยนิ่งและโตขึ้นมากนะ มีสติไม่ตามเกมเขาเหมือนแต่ก่อนชอบเวอร์เวอร์ชันนี้เอาเลิศ พอออกไพ่เบาแซวบอดีบอกเลยเด้อมันสิตก อ่าห้ามบล็อกไปแล้วแม่ บล็อกไปแล้ว